สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา Volunteer to community จะมาให้ความรู้เรื่องภัยเงียบจากการนอนน้อย และวันนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าการนอนไม่พอหรือการนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวัน จะส่งผลเสียให้ร่างกายของเรามากๆเลยนะคะ และผลเสียของการนอนน้อยหรือการนอนดึกจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ผลเสียของการนอนดึกคือทำให้อ้วน ปวดหัว เรียนรู้ช้า อายุสั้น โรคหัวใจ อาจทำให้เป็นมะเร็งและสมาธิสั้น ภูมิคุ้มกันต่ำ
และถ้าเรานอนน้อยแล้วจะมีวิธีแก้อย่างไรบ้าง หนึ่ง นอนให้ครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน สอง ไม่ควรกินกาแฟหลังช่วงบ่ายโมง สาม รับประทานโสมทำให้สดชื่นมากกว่ากาแฟ และข้อสุดท้ายข้อสี่นะคะ ควรรับประทานอาหารที่มีวิตามินค่ะ
ความรู้ที่เราให้ไปอย่าลืมนำไปใช้กันนะครับสำหรับพวกเรา Volunteer to community ขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ